แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนกันได้ไหมให้เราไปอยู่ในเมืองแทนพี่แล้วพี่มาอยู่ในป่าไง
ไม่ได้ครับ
ไม่เอา
ไม่เอาครับมันเหม็นครับ
ผมออกเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ มุ่งตรงไปยังดอยปุย ซึ่งห่างจากตัวเมืองเพียง ห้าสิบ กิโลเมตร ที่นั่นจะมีหมู่บ้านชาวเขาเผ่าม้งอาศัยอยู่ ผมขี่รถมาไม่นานก็มาถึงยังหมู่บ้าน หมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา มีเมฆหมอกไหลผ่านตลอดทั้งวัน บวกกับสีเขียวของธรรมชาติ ช่างเป็นภาพที่หาดูไม่ได้เลยในสังคมเมืองใหญ่
ให้น้องพาพี่ไปเที่ยวในหมู่บ้านเนาะ ครับโอเคมีที่เที่ยวเยอะไหมครับ
เยอะครับมีทั้งสวนดอกไม้สวนน้ำตกพิพิธภัณฑ์
อ๋อโอเคหน้าหนาวนี่หนาวมากไหม
ใช่ครับหมอกมาอย่างนี้
อ๋ออ๋อ แถวนี้ก็เย็นๆเนาะ
หมอกก็จะ
ครับลองแวะชิมไวน์หน่อยไหมครับชิมฟรีเลยครับการันตีความอร่อยครับผมมาลองได้นะเสื้อยืดดอยปุยชุดเด็กชุดผู้ใหญ่ก็มีจ้ะ
แล้วไปโรงเรียนไหมเนี่ย อ๋อวันนี้วันหยุด พรุ่งนี้ไปโรงเรียนมาอยู่แล้วโรงเรียนเราอยู่ไหน
อยู่ด้านล่าง
อ๋อ
ไม่ต้องเลยกินข้าวด้วย
อ๋อ นี่นะครับทุกคนมีสินค้ามาขายด้วยวันนี้ดีหน่อย <laughs> มีน้องพามาเดินเที่ยวเนาะ พี่ชอบตรง ที่มันเป็นป่าเป็นเขาแล้วก็มีหมอกมีอะไรนะอ่าพี่ชอบแบบนั้นแหละ ถ้าเป็นแถวพวก ทะเลอะไรก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เราชอบทะเลไหม ไม่ชอบนะ
เพราะไม่เคยเห็น
ในวันนี้ผมได้เจอกับน้องชาวเขาเผ่าม้ง ซึ่งเป็นน้องที่อยู่ในหมู่บ้าน อาสาพาผมไปเที่ยวสถานที่ต่างๆภายในหมู่บ้าน นี่เป็นน้ำใจที่ใสซื่อบริสุทธิ์ของชาวป่าชาวเขา เมื่อเห็นคนเมืองอย่างผมมาเที่ยว น้องก็อยากจะพาไปเที่ยวหลายๆที่ภายในหมู่บ้าน ซึ่งนับได้ว่าเป็นคนแปลกหน้า ที่เราเพิ่งเจอกันเมื่อไม่ถึงห้านาทีก่อน แต่ผมกลับรู้สึก อบอุ่นและสัมผัสได้ถึงความจริงใจ
เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปเดินดู
อันนี้เป็นบ้านชาวม้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ปกติเป็นบ้านแบบนี้หมดเลยใช่ไหมครับ
บางหลังครับ
อ๋อเป็นบ้านหลัง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Neo Hair ผมบาง ผมร่วงศีรษะล้าน สอบถามสั่งซื้อ Sponsor by Neo Hair Product ชิน Hair Hair Lot Get Bis in Quite Order 有车主产品 Neo Hair 西说的头发头发无麻的产品顶灯อย่าลืมเด้อ
ตรงนั้นจะเป็นโซนดอกกุหลาบเคยโดนลูกเห็บตกเลยพี่ ลูกเท่ามะนาว
เฮ้ย
โอ้โหจริง ลูกใหญ่มากเลยพี่
แล้วเวลาหน้าฝนอะไรมีน้ำป่าไหลหลากอะไรมีไหม
ไม่มี มีแต่บนเขา ทางที่พี่เข้ามาตรงร้านกาแฟตรงนั้นเหรอครับ
ถ้าพี่ลงมาแต่
น้ำมันจะไหลลงมา
ที่เขาเอากระสอบกั้นๆไว้อะที่วิจิตรลงมาใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงนั้นนะครับ
แต่ก็หวาดเสียวนะ เออทางตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวพี่ รถล้มหลายคนแล้ว
อืม
มีรังต่ออยู่ เป็นต่อนอนวันเหรอพี่
อ๋อ
เออตอนวันมันจะหลับตอนคืนมันแบบ มันพิษแรงอะพี่ ตอนคืนตอนคืนมันจะหากินอะพี่
อืม ถ้าถ้าเกิดว่าป่ากับเมืองเราเลือกอะไร
ป่า
ทำไมถึงเลือกป่า
มันสดชื่นดีมันเย็นสบายครับ
อ๋อ แล้วเมืองเราคิดว่าคนเมืองเป็นยังไงทุกวันนี้
ก็ได้รับอะไรควันมลพิษอะไรในเมืองเต็ม
อืม ถึงที่ถึงออกมาอย่างนี้ไง
ใช่เนี่ยพี่ วันเนี้ยเย็นสบาย
แล้วก็มันมีทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ แบบ มันวุ่นวายอ่ะถ้าเลือกได้พี่ก็เลือกที่จะอยู่ป่าดีกว่า
ใช่เรื่องจริงพี่
อีกอย่างอ่ะพี่เป็นคน ชอบธรรมชาติ
บทสนทนาผมกับน้องไม่มีท่าทีว่าจะหยุดลงง่ายๆ ต่างคนต่างแชร์ประสบการณ์ให้แก่กันและกันฟังอย่างตั้งใจ
เอ้ยทางนี้
ใจเย็นรอพี่ด้วย
พี่ระวังตัวเขานะพี่นะครับ มันเป็นทางลาดชันอะ
ไปอีกไกลไหมครับ
ไม่ไกลครับ ถ้าพี่คิดว่าพี่เดินไหว
ไปครับทุกคน ค่อนข้างลำบากนิดนึงครับ ตรงนี้หมู่บ้านม้งดอยปุยนะครับ ไปรอพี่ด้วยนะ เฮ้ยไหวอยู่แล้ว
พี่ตาน้ำจะอยู่บนเนี้ย แล้วก็น่ะพี่ตาน้ำ
อ๋อ
ตรงเนินหินนะพี่
ถ้าเป็นหน้าฝนนี่คือ หนักเลย
โอ้พี่ หน้าฝนเนี่ยวูบนี่นี่
<laughs> อ๋อโอเคไปเราไปกันต่อ
แล้วน้ำมันจะมาขึ้นนี่แล้วนะพี่ถ้า ถ้าหน้าฝน
มามาจากนี่เลยเหรอ
ใช่ มันก็จะไหลลงนู่นแล้วก็ไปนู่น
อืมกาแฟอร่อยเหมือนกันเนาะ เอ้ยน้ำอ่ะ นี่ทำสดๆอยู่นี่เลยเหรอ
กาแฟที่นี่เขาคั่วเองครับ
อ้าวเหรอ
ทำสดๆเองนะครับ
พี่เคยไปตรง
ใบชานี่เขาก็ทำเอง
พี่เคยไปจังหวัดเชียงรายอ่ะเชียงรายเขาทำเองเลยนะ เป็นโรงโรงคั่วกาแฟของเขาเลยอ่ะ
เครื่องคั่วกาแฟเหรอพี่
เออ อันนี้น่าจะเป็น เอาไว้สำหรับตำข้าวนะครับ เหมือนแถวอีสาน <laughs> ที่บ้านผมก็เรียกโคกมองนะครับ อย่างนี้ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ จะมี สายหมอกไหลผ่านตลอดเลยสวยมากครับ ตรงนี้ครับ อ่าเป็นหมู่บ้านของชาวม้งอยู่ที่ดอยปุยครับ ถ้าใครสะดวกก็มาเที่ยวได้ครับ อยู่ในเมืองกับอยู่ในป่าในเดียวกัน
อยู่ในป่าครับ
ทำไมต้องอยู่ในป่า
เพราะว่าได้รับแบบบรรยากาศ
อ๋อ เราคิดว่าในเมืองตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ ที่ว่าแบบมีแต่มลพิษ
อืม
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ไม่เหมือนในป่าเนาะมองไปไหนก็สดชื่นสีเขียวไปหมดเลย พี่ก็ชอบป่าเหมือนกัน พี่ถึงมาอย่างนี้ไง ถึงแม้จะเป็น ทางที่ ขึ้นมาเนี่ยก็ลำบากนะทุลักทุเลเหมือนกัน
ถ้าพี่สามารถขับรถบนภูเขาบนป่าแบบนี้ได้ พี่อะสุดยอดเลย ขนาดจักรยานผมยังพลิกคว่ำทางไป
อ๋อพี่ต้องถ้าถ้าอยากนั่นนะพี่ต้องมาหน้าหนาวใช่ไหม
ใช่หน้าหน้าฝนก็ได้ครับพี่
อ๋อ หน้าฝนก็ได้นี่นี่คือหมอก แต่นี่ก็รู้สึกเย็นๆอยู่นะ อากาศดีมากอากาศดีมาก
ฝนมันเริ่มตก ผมอยากให้พี่แบบ ได้ไปสัมผัสได้ไปสัมผัสหมอก
อ๋อ
เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปบนนี้เพราะว่าหมอกมันถึงนู่น
แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนกันได้ไหมให้เราไปอยู่ในเมืองแทนพี่แล้วพี่มาอยู่ในป่าไง
ไม่ได้ครับ
ไม่เอา
ไม่เอาครับมันเหม็นครับในเมือง
<laughs> อ๋อ
เหม็นควันรถครับ
เนาะมลพิษก็เยอะวุ่นวายไปหมด ไหนจะรถติด
ผมไม่ชอบลงเมืองครับ
อันนี้ไม่ต้องไอ้นั่นเลย สบายสบายอยู่แบบบ้านๆเราเนาะ
แค่พี่อยู่นี่ก็เห็นน้ำตก น้ำสะอาดแล้วนะ
พี่อะ